สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกบานชื่นค่ะ สีสวยเลยนะคะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ สามสิบสองเซนติเมตรค่ะ สีขาวสองเส้น สีชมพูสองเส้นนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรียงกันทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาว เก้าเซนติเมตรนะคะ พับลงไปเลยค่ะ พับลงไปนะคะ พับได้ เก้าเซนติเมตร แล้วก็พับลงไปนะคะ วางลงไปเลยจ้า จับตรงรอยพับมาค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สอง เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สาม จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สามเอามาคล้องสองนะคะ เส้นที่สี่จับมานะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ จากข้างล่างสอดพับขึ้นไปด้านบน จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ จากข้างบนนะคะ สอดลงมาค่ะ ขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ซ้ายมือนะคะ สอดมาทางขวาค่ะ พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นนะคะที่ชี้ด้านบน พับลงมา บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนะคะ ตรงฐานแล้วก็ปลายริบบิ้นออกมาทางซ้ายดึงออกมา ต่อมาเส้นที่สอง ต่อมาเส้นที่สามค่ะ บิดไปทางขวานะคะ สอดมา สอดลงมานะคะ เส้นที่เราทำปลายริบบิ้นออกมาทางซ้าย เส้นที่สี่ค่ะ พับลงมานะคะ แล้วเราบิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ขั้นตอนต่อมาเริ่มทำกลีบดอกนะคะ เริ่มจากสีชมพูเอาสีขาวหลบมา พับเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลัง ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นจับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะ ม้วนเข้าไปด้านในหนึ่งรอบ แล้วเราก็จับที่ปลายเส้นริบบิ้น สอดลงไปที่กลีบดอกสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสีขาวเอาสีชมพูหลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ ออกมาทางขวา ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูนะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ม้วนไปทางด้านหลัง ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะ เข้ามาค่ะ สอดลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน พาดเฉียงมานะคะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน พาดเฉียงมาทางขวามือค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ เฉียงมาทางขวามือ หลังจากนั้นให้เราจับเส้นริบบิ้นนะคะ ที่เราทำตั้งขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะคะ เส้นที่สอง พาดเฉียงขึ้นมาค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมานะคะ ทางขวา พับลงมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมานะคะ ต่อมาค่ะ เส้นต่อมาเป็นสีขาวนะคะ พาดเฉียงมาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายพาดเฉียงมาทางขวาค่ะ พับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนิดนึงนะคะ มันสอดยาก ดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ หลังจากนั้นเราก็พลิกกลับด้าน เส้นริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ เส้นริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ